สำหรับคลิปนี้มีงบวางดาวน์ หนึ่งแสน บาท จะต้องส่งเดือนละเท่าไหร่ แล้วเอกสารอะไรบ้าง ไปชมคลิปกันค่ะโอเคนะคะ ทุกๆคนวันนี้พี่นกก็สวัสดีนะคะ จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการยื่นเอกสาร Finance ในการกู้ซื้อรถยนต์มือสองนะทุกคนนะ ก็มีถามมาเยอะมากค่ะ เกี่ยวกับว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็หากมีเงินวางดาวที่ หนึ่งแสน คันนี้เขาจะต้องส่งที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นคำถามสุดฮิตนะคะ อ่ะ ก่อนอื่น ก็อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ ให้ทุกคนนะคะ ดูฐานเงินเดือนตัวเองก่อนนะคะ ถ้าลดราคาที่ประมาณ สองแสนนะคะ ก็ส่งแสนละ สองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะเอาไว้ข้างๆนี้เนาะ ลดราคา สองแสน นะคะ ในการส่ง ส่งทุกๆ หนึ่งแสน ส่งประมาณ สองพัน อันนี้เรายังไม่ได้รวมอดอกเบี้ย แล้วก็ยังไม่รวมค่าต่างๆที่ Finance จะบวกเพิ่มนะคะ เราเอาแบบให้มันคิดยอดประมาณง่ายๆ เข้าใจง่ายก่อน ถ้าคุณลูกค้าซื้อรถในราคา สามแสน คุณลูกค้าก็ส่งประมาณ หกพัน บาทนะคะ เพราะทุกๆ หนึ่งแสน คุณลูกค้าจะต้องส่ง สองพัน ลด หนึ่งแสน ส่ง สองพัน ลด สองแสน ส่ง สี่พัน ลด สามแสน ก็ส่งประมาณ หกพัน ก็จะประมาณนี้ ส่วนดอกเบี้ย หรือค่า management อื่นๆ ที่ Finance เขาจะจัดการให้เราก็เดี๋ยวเขาก็จะบวกเพิ่ม เขาก็จะคุยในรายละเอียดสัญญานะคะ ว่าทั้งหมดอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้า อย่างเช่น มีน้องที่ชอบถามมามากเลย อ่า ผมต้องการซื้อ Honda Jazz Honda Jazz พี่นกขายอยู่ที่ สามแสน ผมมีวางดาว หนึ่งแสน บาท ผมต้องส่งเท่าไหร่นะคะ ก็คือ อ่ะ เหลือยอดจัดอยู่ที่ สองแสน บาท เพราะว่าเขามีวางดาว หนึ่งแสน ก็ สองแสน ลบ อ่า สามแสน ลบ หนึ่งแสน ก็เหลือ สองแสน บาท ยอดจัด สองแสน บาทก็ส่งอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นต้น เจ็ดสิบสอง งวดนะคะสำหรับไฟแนนซ์มือสอง อ่ารถมือสองเขาก็จัดเต็มที่ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะทุกคน ถ้าใครจะเอา แปดสิบสี่ งวด ก็ลองดูว่าไฟแนนซ์ไหนเขาจัดได้บ้าง ก็สามารถหาไฟแนนซ์ที่จัด แปดสิบสี่ งวดมาจัดให้เราได้นะคะ แต่ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มตามเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ยิ่งระยะเวลายาวนานไปเท่าไหร่ ดอกเบี้ยก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะทุกคน ยิ่งระยะเวลาการส่งสั้นลงเท่าไหร่ ดอกเบี้ยก็ยิ่งลดลง โอเคนะ ประมาณนี้ อ่า สำหรับในการคำนวณคร่าวๆ พี่นกก็จะมาสรุปให้ก็คือ ทุกๆ หนึ่งแสน บาท คุณจะส่ง สองพัน บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามีคำถามในใจว่า คุณลูกค้าต้องการส่งรถคันนี้ แต่รถมันราคา สามแสน แต่ต้องการจะส่งอยู่ที่ สี่พัน คุณก็วางดาว หนึ่งแสน อืม มันก็จะเหลือยอดจัดอยู่เพียงแค่ สองแสน ก็แสนละ สองพัน ลดราคา สองแสน ก็ สี่พัน ก็ถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อ่า คร่าวๆนะคะ ก็คือมาตอบคำถามในคลิปเลย ก็ท่านใดก็สามารถเข้ามาดูได้นะ ทุกคน ก็มีคำถามไหนอีกบ้าง ถ้ามีคำถามไหนที่พี่นกพอจะช่วยเหลือได้แล้วก็ตอบได้ก็ inbox มานะคะ สำหรับท่านใด ส่วนเอกสารในการใช้นะคะ ที่มีถามบ่อย ก็คือสำหรับมนุษย์เงินเดือนก็มีหนังสือรับรองเงินเดือนของคุณนะคะ แล้วก็บัญชีย้อนหลังหรือเรียกว่า statement นะคะ ไปเอาที่ธนาคารนะคะ ย้อนหลัง หก เดือนนะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านอย่างละ ห้า ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอย่างละ ห้า ชุด คนค้ำก็เช่นเดียวกัน ถ้าเขาทำงานก็เอาหนังสือรับรองเงินเดือนเหมือนคุณเลยนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาบัตร แล้วก็หนังสือ อ่าบัญชีย้อนหลังหรือ statement นะคะ ไปขอกับธนาคาร เหมือนกันเลย ส่วนอาชีพค้าขายนะคะ อาชีพค้าขายก็จะมี อ่า หน้าร้านชัดเจนนะคะ ไม่ว่าขายอะไรก็แล้วแต่มีหน้าร้านมีสต็อกของ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ มี ทะเบียนพาณิชย์นะคะ ไปขอที่ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราขึ้นอยู่ เป็นเทศบาลก็ไปขอเทศบาล เป็นอบตก็ไปขออบต เป็นอบจก็ไปขออบจประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่แพงหลักร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มี ทะเบียนพาณิชย์ก็มีสัญญาเช่าตึก นะคะ สัญญาเช่าบริเวณที่ที่คุณทำมาหากินน่ะ ที่คุณเปิดร้านน่ะนะคะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเอกสารอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ บัญชีย้อนหลัง หก เดือน statement หก เดือนนะคะ statement หรือบัญชีย้อนหลังอันเดียวกันนะคะ บางคนไม่เข้าใจคำว่า statement พี่นกก็จะใช้คำว่าบัญบัญชีย้อนหลังไปขอที่ธนาคาร หก เดือน แล้วก็ มันก็มีแค่นี้เนาะ เพราะว่า เขาไม่มี เขาไม่ได้เป็น ลูกจ้างอะเนาะ เออ ส่วน อาชีพอื่นๆ เราก็มาคุยกันว่า ไฟแนนซ์ จะเอาอะไรบ้าง ส่วนเกษตรกรจะออกรถก็ออกได้นะคะ ก็ออกได้บางท่านก็มีเครดิต รักษาเครดิตตัวเองดีนะคะ เพราะว่า ผู้ที่มีใบเกษตรกรเนี่ย เขาก็จะมีบัญชีพ่วงกับ ธกส ก็มีบัญชีธกส มีเงินเข้าออก นะคะ ก็ มีหนังสือที่รับรองว่าเป็นเกษตรกรนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็เหมือนกัน เดินบัญชีเหมือนกันนะคะ ส่วนเกษตรกรจะออกรถเนี่ย ก็จะมีประมาณที่ทำกินประมาณ ห้าไร่ถึงสิบไร่นะคะ ขึ้นไปก็จะประมาณนี้ที่ไฟแนนซ์เขาจะเอานะเนาะ แล้วก็คนค้ำหนึ่งคน กรณีที่ถามมาบ่อยไม่ต้องการคนค้ำเลย เอาไงก็คือ ก็ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ แต่ถ้าเป็นรถมือสองก็ประมาณ หกหมื่น ขึ้นไปนะคะ ก็ไม่เอาละ ไม่เอาคนค้ำละ แต่จริงๆการมีคนค้ำก็ดีนะคะ มันก็จะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ในนั้น ดอกเบี้ยคุณก็ ก็ถูกลงด้วยนะคะ ก็จะคิดเรทดอกเบี้ยในอัตราหนึ่งสำหรับไฟแนนซ์นะคะ เรื่องนี้ก็ในการเซ็นสัญญาก็ลองทำไฟแนนซ์ดูเนาะ โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน